แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้บิวกิ้นพุฒิพงศ์หายป่วย พุ่งติดเทรนด์ทวิต ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงไม่ไหว เมื่อนักร้องหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์เป็นอีกศิลปินที่ได้ขึ้นในคอนเสิร์ต Cat Expo ครั้งที่ เก้า แต่กลับโชว์การร้องเพลงได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากเจ้าตัวไม่สบาย โดยนักร้องหนุ่มเบลสุพลได้ออกมาชี้แจงว่าวันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เล่นไปแค่ สี่ เพลง จริงๆเตรียมไว้ หก เพลง ต้องลดเหลือ ห้า เพลง เพราะว่าน้องไม่สบาย ส่วนการที่ต้องตัดออกไปอีกหนึ่งเพลง เพราะเกิดปัญหาทางเทคนิคก่อนเริ่มโชว์ กว่าจะแก้ไขใช้เวลาไปอีกหน่อย ทางงานเลยขอให้ลดอีกหนึ่งเพลงนะครับ ขอโทษทุกคนที่ตั้งใจมาเชียร์นะครับ ซึ่งต่อมาหนุ่มบิวกิ้นได้ออกมาโพสต์ข้อความใน ไอ จี Story ว่า วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆ สนุกและมีความสุขมากๆ เสียดายที่สภาพร้องเพลงไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขอโทษทุกๆคนและทางงานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มาดูและมาให้กำลังใจมากๆครับ เจอกันรอบหน้าขอแก้ตัวอีกทีซึ่งพอแฟนคลับทราบข่าวว่าบิวกิ้นไม่สบาย ก็แห่ส่งกำลังใจให้หายป่วยไวๆกันล้นหลาม จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ